เอาครับและตัดเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสดในรุ่นของ C17-1 Racing Truck Nexter ครับ มาแล้วครับ กระบะบรรลือโลกปิกอัพบรรลือโลกครับช่วยกันแชร์ไปครับและนี่ครับสาวสวยจากไว้เพราะรักรถจึงไว้ใจครับ นี่ mini heart นะครับวัยรุ่น Y2K นะ ช่วงนี้วัยรุ่น Y2K เขากำลังมา Y2K นี่ก็คือปี year 2000นะปี 2000เรียกว่าแฟชั่นย้อนยุคกลับไปเรื่อยๆฮะทุกคน นี่ครับ BRD Nexter ครับจากสาวสวย Nexter ครับ โอ้โหกำกับ race นี้โดย Arm Confirm ครับ Arm Confirm มาแข่งเองด้วยครับ หมายเลข168จับตาดูเขาไว้ดีๆครับกับรถเชฟโรเลตของเขา และโอ้โห starting grid นี้อันดับที่1รถสวยครับพี่หมายเลข32ครับวิทยาบุญทรัพย์ แท็กซี่คันงาม แท็กซี่คันโก้ เดมาเอาแล้วครับ starting grid ขึ้นครับ ในรุ่นนี้ครับ มีรถทั้งหมด21คันครับเราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด6รอบสนามครับ มาดูกันครับปิกอัพบรรลือโลกครับ135ครับคุณออฟอดิศักดิ์สิมมาลาเชียร์135อาร์ตปาจีนบุรี อีสานใต้สายเลี้ยวลุงเอกเข้าสารเสกสู้ๆลุงเอกครับสู้ๆครับ คุณไนท์อิทธิพงศ์บอก FCM สุราษฎร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับใครจะเข้าที่หนึ่งนะ ทิกกี้ธนมรอดบอกเชียร์ช่างออฟและนี่ครับ starting grid ลำดับที่1หมายเลข32ครับวิทยาบุญทรัพย์ครับ
โอ้เอ็มสุราชเหรอแม่มาดีเอ็มสู้ๆเอ็ม
มากับแท็กซี่คันงามนะ
เจ้าเอ็มนะครับ
หมายเลข21ครับ starting grid ลำดับที่2พานุพงษ์ภูมิมาครับ
เอาออฟสู้ๆออฟกาลาดนะออฟกาลาดพัทยาสู้ๆครับออฟ มีกองเชียร์แท็กซี่เจ้าเอ็มเยอะเลย
นี่ครับ 181ครับพานุวัฒน์สังสิน
นี่ ลุงเอของเรานั่นเองครับเอสู้ๆครับเด็กละลีข้าวสารซิ่งข้าวสารเข้าใจไหม
ข้าวสารเสก
ข้าวสารเสกอะ ดูแลโดยเจ้านุนะนุดีเซลเพอร์ฟอร์แมนซ์
นี่ครับ123ครับจีรายุทธงามสุภาพครับ
โอ้โหก้องสวนทุเรียนน้องเกฟครับก้องครับสู้ๆก้อง คนจันทบุรีครับ <laughs> คุณมาขอหวยอะไรเนี่ย <laughs> ของเฉียแต่ละคน
ผมให้ได้นะดูตามรถแข่งเราเนี่ยแหละ
เอามาคนนี้แหละ
113ครับวัชรพงษ์ปานสีทอง
แบงค์องุ่นสดครับแบงค์สู้ๆครับแบงค์ ตลาดอายาลานะครับแบงค์องุ่นสดนะครับผลไม้ครับ ต่อไปครับ 135
135 ครับจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับ
นี่ครับเกาะเสม็ดฮะเกาะเสม็ดตอนนี้ทำธุรกิจใหม่ฮะร้านเกาะเสม็ดนะ ที่ปราจีนบุรีนะฮะอย่าลืมไปอุดหนุนได้ฮะ
Starting grid ลำดับที่7 149ครับมารุตนนทฤทธิ์ครับ
สู้ๆมารุตนะสู้ๆนะครับมารุตนนทลิศรถสวยเลยนะครับ เอาไปแล้วสตาร์ทรถแล้วออกเร็ว
196ครับสรศักดิ์สองทองขออภัยครับถ้าอ่านผิดครับ
สู้ๆครับพี่สรศักดิ์สุรศักดิ์ครับพี่สุรศักดิ์สู้ๆครับ
สุรศักดิ์ขออภัยครับ
ต่อไปครับไม่ใช่ใครครับ
นพพลเดชะครับ198
แลกเกอร์เทอร์โบครับสู้ๆแลกเกอร์นี่ท่อเสียต้องแลกเกอร์เทอร์โบ ครับ มาแต่เช้าเลยเรามาซ้อมต่อไปครับ101ครับ
101ครับปานัทอารีรัตนศักดิ์ครับ
สู้ๆครับพี่ปานัทปิดประตูครับปิดประตูครับบุญธรรมบุญธรรม ไปแล้วทีมงานออกได้แล้ว กล้องเกิ้งออกให้หมด15 วินาทีครับต่อไป
199ครับนพดลทรงอยู่ครับ
แมนคุงกาลาดครับแมนคุงลำพูน ไปฮะไปฮะ แลกเกอร์เทอร์โบสู้ๆครับกองเชียร์มาแล้วคุณเอนักบุญปีศาจนะครับ ก็ธีรศักดิ์จำปาเงินบอก FC 135จักรพันธ์วรรณรัตน์ครับเจ้าอาร์ต
เอาละขออนุญาตไล่เรียงต่อไปครับเป็น
ครับผม
136ธีรพัฒน์ธีรกิจรุ่งเรืองครับ และ starting grid ลำดับ13 177นิคมจันไม้ ลำดับ14 168ณัฐสรทิพยานนท์
ครับ
ลำดับ15 186 ประพังกรจันทหงส์ครับ
ครับ
16 383สรายุทธพรรามัน
ครับ
17 179พารากรนามราษฎร
ครับ
18 162กุมภารัตน์คำสวัสดิ์19 165สนั่นศรีโท20 174ปราโมทโตเฟืองและ21 191ทศพลโกศลานันท์ครับ
รถทั้งหมดกี่คันนะ
21 คันครับทำการแข่งขัน6รอบสนามครับ
21 คัน ใครชอบใครครับกองเชียร์ใครครับมาเลยครับเวลาของพวกท่านแล้วนะครับ เวลาของพวกท่านแล้วเร็วพิมพ์เข้ามาเร็ว คุณอะไรเนี่ย เจ๊เก๋อะไรซิ่งบอกสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคันค่ะอาจารย์เจ๊เก๋อะไรซิ่ง อุดมบาลอเฮมบอก 6.9 ริกเตอร์เดี๋ยวมา
6.9 เดี๋ยวมาครับบางอัน very good
บางอัน วิลเกอร์ นะครับ คุณจ๋าเหรอ
จะนำทัพบุก
โอ้โหพี่ชื่อที่จะชื่ออะไรของพี่เนี่ย นำทัพบุกโจโฉที่ดาวพลูโตหมายเลข179
คังแม็กพระราม2 179
อ๋อพลากรเชียร์พลากร มาโอ้โหพิมพ์สั้นๆดิพี่พิมพ์แล้วยาวแล้วผมอ่านทันไหมเนี่ย
แกดี
โอ้โหดูดิ
ประมาณ
แกละดีซีสุพรรณบุรีวรานสารแสงใจโอโนหนักเอกเดินเมืองบอกโอ้โหใครจะไปอ่านของพี่ทัน
ดาบก้าทอดพริกโอ้สุดจัดเลยพี่โอ้
โอ้ย ผมเล่นแหม FC รายการเรานี่แต่ละคนนี่หัวจะปวด
สุดจัดเลยครับพี่ชาย
พี่คิดว่าผมเสียงเยอะนักเหรอพี่พิมพ์กันขนาดเนี้ย แล้วขำกันเป็นแถวเลยโอ้รักผมแหละ คุณ
คุณน้ำถามว่าไปดูได้ใช่ไหมไปได้มาได้เลยครับ
ดูได้ดีครับมาเลยคุณน้ำมาเลยซื้อข้าวมานั่งดูข้างๆผมนี่มา
ยินดีต้อนรับ
อยู่ด้วยกันได้ไหม เอาละครับป้าย2ไป2ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวความมันในรุ่นนี้ครับ6รอบสนามด้วยกันครับกับปิกอัพบรรลือโลกนะครับคุณผู้ชม C17-1 Racing Truck Nexter จัดโดย Arm Confirm ครับ จับตาดูให้ดี Rolling Start บอกเลยสนุก เอาแล้วไฟอีฟเอาแล้ว
ไปครับ168ครับอยู่ไหมอยู่168ก็อยู่
ดู เอาแล้วมาแล้วครับเข้าหัวตั้งตรงแล้วคุณบัวเข้าหัวตั้งตรง
และไฟแดงดับลงครับชูดออกมาวิทยาบุญทรัพย์เปิดการแข่งขัน
เอา
47-1 Racing Truck Nexter ครับโอ้โหชูดมาครับยาวจ้ริงๆครับช็อตนี้
โอ ต้องดีมากครับตอนนี้ครับเจ้าเอ็มสุราชครับทำได้ดีครับสปินออกมาครับมาแท็กซี่คันนี้ครับรีบส่งรถนะฮะคุณผู้ชมครับออกมาเป็นผู้นำเลยนะครับ
โอ้โห
มาครับจุดสตาร์ทเคลียร์ครับคุณผู้ชมครับอันดับหนึ่งน่าจะเป็นของเจ้าเอ็มโอ้โหทะยานแรงขึ้นมาครับตรงนี้ที่เราดูอยู่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นของมารุตครับรถสีเหลืองๆมารุตขยับขึ้นมาได้ครับ นี่ครับเจ้าเอ็มอันดับหนึ่งครับเจ้าอันดับสองเป็นของพานุพงศ์นะครับเจ้าออฟ
พานุพงศ์อันดับ 3ครับเป็น
และ ของเจ้าก๊อกนะครับนี่ครับ1 2 3นี่ครับเป็นเจ้าก๊องครับสวนทุเรียนน้องเกตครับ
โอ้โหวิทยาครับลงร้อยอามาจังหวะนี้แท็กซี่เอ็มสุราครับ
ส่งรถครับพี่รีบไปส่งรถครับพี่
แท็กซี่ซิ่งนะ
แหมต้องบอกอย่างนี้ครับพี่น้องชาวใต้อยู่ไหนครับคุณผู้ชมดูครับแต่ละคนครับบินเข้ามาจังหวะนี้ต้องบอกใน
ดูครับ
S1 นี่บินมาได้ดีทีเดียวครับนี่ปิกอัพบรรลือโลกแค่รอบแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชม ดีครับเจ้าแลกเกอร์ครับมาของเข้ามาครับปีนี้เป็นการแข่งปีที่2ของแลกเกอร์ครับแลกเกอร์เทอร์โบฮะ นี่แลกเกอร์เทอร์โบครับดูมาฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเหมือนกัน
และเข้าสู่ทางตรงอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับผู้นำของเราครับจะทิ้งระยะห่างออกไปได้หรือไม่
โอ้โหเวลาครับ1นาที15นะครับไม่ธรรมดาครับกับน้องๆคาขับกลุ่มนี้ นี่ครับเจ้าออฟครับเจ้าออฟกาลาดครับ โอ้โห มาดีครับมาดีครับดูครับขยับขึ้นมาครับเจ้ากองครับปีที่แล้วนี่กองรถแรงขึ้นไปเยอะเลยครับพัฒนาฝีมือมาได้ดีครับแต่ปีนี้เหมือนกลับมาเริ่มกันใหม่ครับนี่ครับจิรยุทธ์งามสุภาพครับส่วนทุเรียนน้องเกตจากจันทบุรีครับคุณผู้ชมครับ
นะครับผลจากการซุ่มมา 3-4 เดือนครับแล้วเปิดฤดูกาลมาอย่างนี้
มาแล้วครับใครเป็นกองเชียร์
113 ครับ
เจ้าออฟเลสโซนนะออฟเลสโซนการาดนะมาฮะมาฮะ ออฟเลสโซนนี่ครับเจ้าออฟนะเด็กพัทยาครับแล้วก็มาตามด้วยจันทบุรีนี่ครับเด็กปราจีนบุรีครับ135ครับมาแล้วครับเด็กปราจีนบุรีครับเจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับเกาะเสม็ดโป่งไผ่ครับมาแล้วแต่ทำไมมันย่องย่องอย่างนี้อาร์ตไม่ได้อาร์ตต้องเอาหน่อยอาร์ตเอ้ย
โอ้โห เบาลงไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับอาร์ตแบบปราจีนบุรีฮะกำลังไล่ตามมันน่าดูครับนี่ครับนี่ครับเด็กพัทยาเด็กพัทยาอยู่ไหนขอกองเชียร์เด็กพัทยาครับมาแล้วครับอ้าวลูกเอ๋ตะเยาวราชเกาลัดซิ่งขวางแท็กเลยครับคุณผู้ชม
อ้าวลุงเอ
อยู่ใน100 อาตรงจุดนี้อันตรายเลยนะครับโอ้โหยังไงครับไปได้ไหม ข้าวสารซิ่งของผมไปได้ครับคุณผู้ชมข้าวสาร6ไป2
โอ้
เมตร
ข้าวสารเสกซิ่ง
เกิดอะไรครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่ให้ดูเลยฮะอ๋อภาพ slow พื้น track ครับคุณผู้ชมครับดูภาพ slow พื้น track พร้อมกันครับ
เอาครับและนี่ครับตัดมาที่กลุ่มนี้โอ้โหเจ้าแลกเกอร์ขึ้นมาแล้วมีใครครับชิ้นส่วนกระจายไปเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ไอ้ครับแลกเกอร์เทอร์โบแซงขึ้นมาสำเร็จครับแซงมารุตนนทฤทธิ์ขึ้นมาครับ มันจริงๆครับรุ่นนี้
โอ้โหดูฮะเจ้าแลกเกอร์ครับแลกเกอร์เทอร์โบครับนี่ครับแหมซุ่มซ้อมมาหน้าดูครับแล้วตามมาด้วยนี่ฮะอ้าวกระจกแตกหรือเปล่า
ใช่ครับเมื่อ
ใช่ไหม
กี้มีชิ้นส่วนออกมาน่าจะกระจกแตกครับสำหรับมารุตนนทฤทธิ์ครับ
เหรอ นี่ครับ149นะครับแหมไม่เป็นไรครับมารุตนนทฤทธิ์ครับกระจกแตกไม่เป็นไรครับแข่งต่อได้ครับ ไปต่อครับไปต่อครับ
ดูครับ เรียกว่ารับลมเน้นๆนะ
โอ้โหรับลมเน้นๆรับลมเน้นๆเลย
รับลมเน้นๆ
โอ้ นี่แหละอ้าวมาฮะมาดูจุด้นี้นี่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย
โอ ยกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่2นะครับคุณก๊อฟ
อ๋อกลุ่มที่2แล้ว6 7 8อะไรประมาณเนี้ย
ประมาณนั้นนะครับ
นะนพพลเตชะนี่ตัดมาที่กลุ่มหนึ่งครับผู้นำครับ
นี่ครับโอ้โหแล้วเหมือนพานุพงศ์ครับ
เฮ้ย
ไล่เข้ามาเรื่อยๆครับ
ออฟเอาครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับเอ็มจะโดนออฟแล้วครับเอ็มจะโดนออฟแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเอ็มปิดไหลค้รับออฟเข้ามาชิดแล้วคุณผู้ชมครับเอาแล้วครับออฟเข้ามากดตรงนั้นตรงนี้ครับแม่ยูเทิร์นตรงนี้ครับหลังเขาว่ายังไงครับเจ้าเอ็มสุราชครับตกไปออฟเอาแล้วออฟแทงในไม่ได้ครับคุณผู้ชม
ดอกนี้จะเข้าหรือเปล่า โอ ยปิด โอ้ย
โอ้ยังไม่ได้ครับเอาเอ็มยืดเอาเอ็มต้องไปละเอ็ม
ตอนนี้
สุราษฎร์กับพัทยาครับคุณผู้ชมครับสุราษฎร์กับพัทยาครับ
ไม่ธรรมดาแล้วครับสองเมืองนี้นะ
โอ้โหไม่ยอมเหมือนกันครับดูครับหมายเลข11ครับออฟเลสโซนการาดครับบัมเบอร์21ครับเอาแล้วครับมาแล้วครับขยับเข้ามาครับเอ็มสุราษฎร์หนีไปครับแท็กซี่ต้องหนีลุงเอ๋เปิดทางให้ครับ ส่งเข้าสารอยู่ครับ
โอ้โหลุงเอ๋
โอ้โหดูเอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับออฟครับคุณผู้ชมครับ
โอ้แล้วนี่ โอ้เบาไปเยอะครับ
ออฟเบาครับอะไรครับเนี่ย
เอา
เอ้าเกิดปัญหากับออฟครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
เรียบร้อยครับ
อะไรครับวิ่งมาดีๆครับโอ้โหเด็กพัทยาเรา อันดับ2เริ่มหล่นลงไปแล้วครับจะโดนแซงแล้วครับเจ้าเกฟมาแล้วครับสวนทุเรียนน้องเกฟผมมาแล้วครับ โอ้จิรยุทธ์งามสุภาพขยับขึ้นมาครับโอ้ออฟเลสโซนครับมีปัญหาไปแล้วครับ ออฟเลสโซนกาลาดครับ
เปิดไฟแล้วนะ
เปิดไฟฉุกเฉินแล้วครับทำให้ เจ้าเอ็มสุราษฎร์นี่ยืดยาวไปเลย
ครับ
ครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะมาแล้วครับจิรยุทธ์งามสุภาพอันดับ3กำลังจะไล่แซงแล้วครับตอนนี้แล้วเรียบร้อยครับแซงไปได้แล้ว
ไม่น่าเหลือครับจังหวะนี้
จะโดนอีกคันหนึ่งด้วยครับตอนนี้เจ้าออฟจะโดนอีกคันหนึ่งด้วยครับมาอีกคันครับหมายเลขวัชรพงศ์ปานสีทองครับแบงค์องุ่นสดครับกำลังไล่กดดันครับเอาแล้วครับโหออฟรถมีปัญหาครับคุณผู้ชม
ใช่ครับเมื่อกี้ไล่จะเข้าอยู่แล้วครับ
ใช่ฮะติดท้ายแล้วนะติดท้ายผู้นำแล้วตอนนี้ทำให้อันดับเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อันดับเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับออฟตกลงไปเรื่อยๆออฟพยายามสู้ต่อ
ยังสู้กัดฟันอยู่ครับอย่างนี้
ยังสู้ครับ คือตอนนี้เขายังอยู่ที่3นะครับและนี่ครับที่4เนี่ยจากจิเซียงกงเนี่ย
จ่าจี้โอ้
จากจิเซียงกงบุรีรัมย์นะครับ
แบงค์องุ่นสดนะ
ใช่ครับโดยแบงค์องุ่นสดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
มีทั้งองุ่นสดทั้งทุเรียน
เอาออฟเหมือนฟื้นเฮ้ยออฟเหมือนฟื้นออฟเหมือนฟื้นครับ
<laughs> ยังไม่ยอม
หรือเมื่อกี้ไปโดนสวิตช์อะไรครับออฟ โอ
นี่ครับผู้นำครับ
้ ยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ครับผู้นำไปยาวเลยครับ
แวะเติมแก๊สหน่อยพี่ลาดแลบแล้ว
โอ้โหรอบสุดท้ายครับอ้าวออฟเอาแล้วครับออฟฟื้นแล้วครับคุณผู้ชมครับออฟฟื้นจริงๆครับคุณผู้ชมครับออฟฟื้นครับ
โอ้ย อย่าไล่
เอาแล้วครับออฟฟื้นครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาแล้ว
กลับมาจากความตายอีกครั้งครับ
เอาแล้วครับเด็กพัทยาครับเด็กพัทยาไม่ยอมครับตอนนี้จันทบุรีหนีออกไปครับโอ้โหออฟเล่นอะไรครับ
เลือดเป็นลายนอกแล้วแทงเข้าในโอ้โห
แต่แบบ เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาครับออฟสับขาหลอกครับ ตอนนี้นะครับนี่อันดับ2นะคุณผู้ชมครับ อันดับ2ตรงนี้คือสวนทุเรียนน้องเกฟคันนี้ครับ จิรยุทธ์งามสุภาพครับเจ้ากองนะครับ1 2 3ครับพี่น้องครับชาวจันทบุรีครับ นี่สวนทุเรียนน้องเกฟเน็กเตอร์นะครับส่งเข้าประกวดครับ ขยับเข้ามาครับขยับเข้าไปเอาออฟช้าลงไปอีกแล้ว
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วครับ
อะไรครับ หมายเลขที่11ครับพานุพงศ์ภูมิมาครับเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
รถคุณมีอะไรแน่ๆครับไม่เป็นไรมีเวลาแก้ไขพรุ่งนี้อีก1วัน
ใช่ครับพรุ่งนี้ยังมีแก้ตัวครับ
นะครับ
สำหรับในที่ 17-2 และนี่โอ้วิทยาครับ
มาดูผู้นำ เอ็มสุราชนะ
โอเฟนเดอร์นะอู่ช่างบอล
ใช่
โอ้โห
เอ็มสุราชครับเรียบร้อยครับมาสนามนี้ที่1 overall ครับเต้เปิดไฟแป๊บ
เรียบร้อยเปิดไฟแป๊บๆและไม่รับผู้โดยสารนะแล้วเรียบร้อยครับรับธงตามหมากรุกเข้าไปครับสำหรับวิทยาบุญซักและ1 2 3อันดับ2ครับ
ครับ
เป็น สวนองุ่นน้องเกฟครับและนี่ครับพี่ออฟครับ21พานุพงศ์ภูมิมาครับ
โอ้โหออฟกาลาดนะออฟ red zone ก็ยังได้อยู่นะครับเจ๋งจริงฮะ โอ้โห
ยังจบ 3 overall ได้นะ
ได้ฮะ เอาไปปรับแก้กันครับมีเวลานะครับคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อนะ อ้าวมายังอ้าวมาครับ
มาแล้วมาช้าๆต้องมี 1 1 3
นี่ก็เป็นอะไรภาพช้า อะไรอ๋อสับหาผมหลอกอีกแล้ว